สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับแซ่บคือเก่าแฟนเพจครับมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่หมูน้ำใสครับแซ่บๆนำกันนะครับกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับแซ่บคือเก่าแหละครับ มาเด้อครับกินนำกันครับ ปรุงคือเก่าแล้วนะครับ ลืมครับ โอ้เลยครับ มาได้อครับกินนำกันครับ เห็ดหอมครับ อิ่มแล้วนะครับกับก๋วยเตี๋ยวครับแซ่บๆคือเก่าแหละครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับ ครับสวัสดีครับ